ไปหาเสียงที่ไหนอะประชาชนพี่น้องประชาชนที่นั่นเสร็จจากนั้นแล้วก็ลงพื้นที่ตลอดนี่ผมลงพื้นที่ตลอดทุกวันเลยนะทุกวันเลยลงพื้นที่ตลอดเลยไปทุกหมู่บ้านทุกตำบล
โอเค
ที่อยู่ในเขตพื้นที่ผม
คือหยังก่อน
ใช่ครับเพื่อไปรับทราบปัญหาจากพี่น้องประชาชนว่าอะไรที่ยังติดขัดอยู่
ตัวถอดพวกรีเลย์พวกสวิตช์รถยนต์นะ สวิตช์ฟิวส์ไหม
อืม
องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่ยังมีปัญหาทำอะไรไม่ได้อยู่เพราะนโยบายของพรรคก้าวไกลคือว่าเราจะปลดล็อกท้องถิ่นให้ท้องถิ่นมีอำนาจในการบริหารจัดการ
เพราะว่า มันใส่มือถอดว่าอะไรใส่เครื่องมือถอด ถอดมัน
โอ
นี่อย่างเงี้ย้
ซื้อหนึ่งแถมสอง
ถ้า ก้าวไกลทำสำเร็จนะปลดล็อก
หรือซื้อสองแถมหนึ่ง
ท้องถิ่นได้
ซื้อซื้อสามชิ้นลดราคา
พี่น้องอย่างรายการคุณเหมือนกันเหงาไปเลยนะ
แต่ก็ซื้อไว้ซื้อนะ
ภาษาบ้านครูว่าซื้อหนึ่งแถมสอง
อ่าโอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ จะมา ทดสอบการใช้งาน คีมถอดรีเลย์ คีมถอดฟิวส์รถยนต์นะครับ สาเหตุที่ต้องซื้อ เนื่องจากว่า รถของผมมีปัญหาเรื่องของ รีเลย์เสียนะครับอายุการใช้งานนานแล้ว ก็ เมื่อเดือนสองเดือนที่แล้ว ได้ขับรถไปทำธุระแถวแถวโคราช ปรากฏว่ารถสตาร์ทไม่ติดก็นึกว่าเป็นที่รีเลย์ ก็เลย เ เปิดฝากระโปรงขึ้นนะครับแล้วก็ เปิดกล่องรีเลย์รถยนต์ แล้วใช้มือถอดซึ่งมันร้อนมาก นิ้วมือผมเนี่ย นิ้วโป้งมือผมนะครับ ปรากฏว่า มันร้อนจนลวกนะครับ ห่อเลือด ทั้งทั้งสองข้าง นะครับเป็นเลือดช้ำอยู่ข้างใน ก็ใช้เวลา เกือบเดือนหนึ่ง กว่ามันจะหายคือต้องหาอะไรมาบ่งออกนะครับ เลือดก็จะไหลไหลออกมา แผลถึงจะแห้งนะครับ รีเลย์แต่ละตัวก็มีความสูงต่ำ ไม่เท่ากัน แล้วก็ อัดแน่นอยู่ในกล่องนะครับอัดแน่นอยู่ในกล่องรีเลย์ ทำให้การถอดนั้นยาก ก็เลย เอ่อไม่รู้จะทำยังไง พอดีได้คุยกับช่างช่างบอกว่า เอ่อมันจะมี คีม สำหรับถอดรีเลย์อยู่ นะครับ ก็เลยได้ซื้อมาใช้ สั่งจาก แอปออนไลน์นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน ซื้อมาทั้งหมด สามชิ้น ในราคา สองร้อยกว่าบาทนะครับ ซึ่ง ก็จะมีปากเป็น ตะขอ ทั้งสองด้านไม่รู้ชัดไหมนะครับ ตะขอตรงนี้ครับ ใช้สำหรับถอด อดึงรีเลย์ในการใช้งานเพื่อ เอ่อ เราจะไม่ต้องใช้มือ เข้าไปดึง เพราะมือเรามีขนาดใหญ่นะครับ แล้วรีเลย์นั้น มันแน่นนะครับ ถ้าถอดด้วยมือถ้าไม่มีช่องว่าง ไม่สามารถสอดมือเข้าไปดึงได้ ก็เลย ต้องใช้คีมพิเศษชนิดนี้นะครับ เดี๋ยว เรามา ทดสอบการใช้งานพร้อมกันเลยนะครับ ก็ ดูที่กล่องรีเลย์ครับ กล่องฟิวส์กล่องรีเลย์ของรถรุ่นผมเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ ส่วนรถรุ่นอื่นท่านก็ ลองหาดูนะครับ คงหาไม่ยาก ก็ เปิดขึ้นมา ท่านดูครับ นี่คือรีเลย์ แล้วก็มีฟิวส์นะครับ มีรีเลย์มีฟิวส์ ต่างๆซึ่ง หากเป็นรีเลย์ชนิดสูงนะครับ ก็จะสามารถถอดได้โดยง่าย แต่ถ้าเป็นรีเลย์ชนิดตัว ที่มันเตี้ยๆกว่านี้ ประมาณครึ่งหนึ่ง มันจะไม่สามารถดึงได้เพราะมือของเราเนี่ย มันเข้าไปไม่ถึง นะครับไม่มีแรงที่จะ สามารถดึงได้ จึงต้องใช้เครื่องมือพิเศษชนิดนี้ ซึ่งเขาเรียกว่า คีมถอดรีเลย์ ครับ ส่วนการถอด ก็ นะครับ จิ้มเข้าไป นะครับอย่างนี้ อย่างนี้ มันจะมี ช่อง จะมีช่องว่าง ให้เราใช้คีมถอด สอดเข้าไป ยึดด้านล่าง อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ดึงขึ้นโอ้ทำไมมันง่ายอย่างนี้เนี่ย อ่ะ นะครับ ถอดง่ายมาก อ่ะไม่เป็นไรเราใส่คืนนะครับ อืม เอาอีกสักตัวไหม เอาลองตัวใหญ่ดู ลองตัวใหญ่เห็นไหมครับ ตรงปากของคีม ที่เป็นตะขอเนี่ย ก็จะเข้าไป สอดอยู่ด้านใต้ในช่องว่างนี้ นะครับ แล้วเราก็ ดึงขึ้น อืม ไหนครับ ถอดง่ายมาก ประกอบคืนนะครับ แต่ว่าถ้าหากใช้มือล่ะ ถ้าตัวอย่างเงี้ยถอดได้ นะครับ แล้วตัวเตี้ยๆอย่างเงี้ยจะถอดยังไงมันเนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้มันเตี้ยมากมันถอดไม่ได้นะครับมันไม่มีช่องว่างให้เรา ที่จะสัมผัสแล้วดึงขึ้นได้ เดี๋ยวลองถอด ถอดตัวเตี้ยดู ก็ สอดเข้าไปล็อกเหมือนกันนะครับ ดึง อ่าขนาด ใช้เครื่องมือพิเศษดึงยัง ต้องใช้แรงเยอะนะครับเพราะว่า มัน ตัวสั้นนะครับ รีเลย์นี่สำคัญนะครับ ไม่รู้รถเป็นอะไร บางทีไฟไม่มา ก็จะอยู่ที่รีเลย์และกล่องฟิว ส่วนฟิว ผมจะถอดยังไงล่ะเนี่ยถอดได้ไหม โอ้มัน ปากมันใหญ่ไปนะครับ ไม่สามารถ ถอดได้ คงต้องมีขนาดที่เล็กกว่านี้ นะครับถึงจะถอดได้เพราะมัน ไม่สามารถคีบได้เลย คีบได้แต่ รีเลย์เท่านั้น นะครับ น่าจะต้องใช้ขนาดที่ เล็กกว่านี้สำหรับถอดฟิวส์นะครับ ซื้อ ติดรถไว้ใช้งานนะครับเพราะท่านขับรถมาร้อนๆแล้วท่านใช้มือดึง ท่านก็จะมือพองห่อเลือดเหมือนผมนะครับ ทำ ไปที่ไหนก็อายคนเพราะ เลือด เลือดออกเป็นสีคล้ำๆดำๆที่นิ้วมือ ครับ ก็ประกอบขึ้นไปเหมือนเดิม ซื้อไว้ติดรถไว้ใน กล่องเครื่องมือหรือเกียร์รถก็ได้นะครับ จะได้ง่ายแก่การ ใช้งานเมื่อมีเหตุจำเป็น ครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ ขออนุญาต กล่าวลาทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ